ปลาขี้เดือยก็ได้อีกฝูงหนึง อึ๊บอึ๊บโอ
โอ้
้ สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai ครับพี่น้อง เขามาคล้องยางครับมื้อนี้น้ำกับคุ้นคุ้นครับพี่น้อง ปลากระบวนดีอยู่ครับเนี่ย
คุณเป็นขี้ตม
เออฝนมันตกแล้วครับมาเมืองป่าแรกมีโดดบ่ เออเออ
มาแล้ว โอ้ยกิ่งไม้
ปลากระแยงพี่น้องปลากระแยง ตัวขาวคัก
คือเมืองสีน้ำเลย
ฝนมันตกกับพี่น้อง ตกยังมือขึ้นนะครับนี่ก็บรรยากาศก็อึมครึมอึมครึมอยู่ครับตอนนี้
ขาวตามสีน้ำ เดี๋ยวเธอมาแล้ว
ตัวใสเงียวอยู่พี่น้องปลากระแยง ปลากีเดียขึ้นมาตัวน้อยเนาะบ้านนี้
ออกไหม
เอ้ไม่แรงอยู่พี่น้องมาเนี่ยสิไปทางพุ่นละ แต่จอกแม้มันเต็มอยู่พี่น้องเลย
ไหน
อืมจอกนะฮะ
อันนี้เขาเอิ้นจอก นี่มันไหน แตกเร็วๆเนี่ย
เต็มอยู่พี่น้องเลย
ฮะ ติด
ติดติดติดโอ้ย
โอ้ยเขย่าไม่ลงหรอกมันติดไปแล้ว
นะฮะละ แต่ก่อนมันก็เพราะว่างเลยก็แค่นี้แต่ว่าฝนตกแล้วลมพัดลมอย่างว่ามัน จอกนี่ครับ
มันแตกมาละจอก
แหน่นี่แหละ อืม
แหนมันจะตัวน้อยๆ
พัดมาพี่น้อง
นั่น
เอ้า ฮะฮะ
นี่ มีปลาสร้อยด้วย
อืมปลาใส ปลากีเดือด
เลือกเอาตัวโตๆ
เอาสองเส้นมาลงพี่น้องนี่ บ่อยเขามาโดนแล้วครับมองนี้
โอ้ ปลาขยงตัวน้อยดีดดองดีดแดง
อืม โดนแล้วครับบ่ได้เขามา หอนจะเสาให้เนาะมันนี่หอนจะเสาให้เนาะบาทนี่ ตัวปลาสอยพี่น้องปลาคุยล่าม
ตัวเบลอเลย
อืม สวยงามเลยครับ ปลาแง่บ่ขี้หายพี่น้อง งามเติบอยู่ครับ อย่างไรก็ฝากไว้บ้างครับพี่น้องครับให้สนอกสนใจยอดำพิเศษยอขาพิเศษกระโปรงย่อๆกับทักไลน์เข้ามาสอบถามเลยครับผม หรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมมีบริการจัดส่งคือกันครับ อาจจะส่งสายได้ครับพี่น้องช่วงนี้ เป็นบทท่านอีหลีครับผม โดยเฉพาะย่อสองสั้นครับ เห็นบทท่านอีหลีครับช่วงนี้ส่งสายครับบางคนก็น้ำแดงมาแล้วพี่น้อง <laughs> ยามได้สิได้ใส่ได้ใส่ย่อเนาะท่าน เดี๋ยวฝ่าวส่งครับผมอยากส่งคือกันพี่น้องมันบ่อยากส่งครับ บ่แม่นค่าจะมายกยอเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวส่งให้ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับพี่ๆที่ทากันครับผม เอาละแดดมาละบาดนี่ แดดส่องหน้าพอดี โอ้ยมันก็ลงไปตัวนี้
ทิ้งมันค้าง มันค้างตะข่าย
บ่พอจะปุ่มเนี่ยบ่ ติดเรื่อยพี่น้องปลากีเดียดแต่มันปลากีเดียดมันตัวมันหน่อยนะฮะ
นี่
อืมอืม ดักเอาพี่น้อง โอ้ตัวหน่อยไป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  หน่อยพูดฮะ
ขยงตัวติดเดียว
เออ รุ่นลูกครับ รุ่นนี้แค่ยืนนะ
อืม
โอ้
โอ้ย เบิดนะ กิ่งขลุงขลุงลงมาเลย <laughs> ไม่มีการโดด
ตัวเดียวกุ้มพี่น้องไปละ
โดดโด
อืม
มือตัวไหม
ปุ่มอยู่ ไปไทย
อืมอู้
อื ม
ทั้งผักตบทั้งปลา
โอ้ เอา ปลาคุล่าพี่น้อง ปลากีเดิดครับ ไปยับออกมาพี่น้องไปยับมาแถวพี่ละลัน อึ๊บมาดักเอาแถวเนี่ยฮะ
มันไม่ค่อยติดเลย
อืม โอ้
ปลากุลามไหม
ตัวง่ายอยู่ครับ
เอาเอาเอาดีดีดิ
อืม ยืนยากพี่น้องเอ้ย
มันมืนไหม มันสั่น
เดี๋ยวเราไปพุ่นแล้วพี่น้องพุ่นแล้ว เราไปพุ่นแล้วฮะ
ไปเรื่อยๆเนี่ยนู่นปลาบวนดิ ติดปลานู่นแหละมายาดาพุ่นอะ มองยกแทบจะไม่เหลือแล้วตอนนี้
ขอยกฝูงนะใส่หัวแข็ง ไปกี่เดือนก็ได้อีกฝูงนึง อึ๊บอึ๊บโอ
โอ้
้
ยอสั่นสะเทือนเลยอะ
ยกว่าท่านพี่น้องเลย โอ้ย โดดกับบ่สูงสำนะบางหันเนี่ย
เออยอตึกตึกเข้าไปแล้ว
ยืนยากนะ โอ้
โอ้เสียดายตัวบักใหญ่นึง
ไปเลยพี่น้องประคอ
โอ้ย จะได้สักหน่อยก็ไม่ได้
อ้าวไปเด็ดหน่อย ไปไป
ยอยืดตรงไปแล้วตึกตึกกันอะ
หัวมันมีปลาหัวมันมีปลาแล้วมันเอามันยืนยาก ไปไป มีเติบอยู่หันโลอยู่แล้ว
อืม
นี่ดีในหน้าปก เอาเอานี่แหละแนวมันบ่โดดนี่
เดี๋ยวเบลอเลยอะ
โอ้ยปากกระแยงกันหน่อย เอา ดักเอาพี่น้องดักเอา ปากกีเดิดปากกีเดิด
เอาโดดไปแล้วปลาสร้อยโดดแล้วโอ้ยสองตัวเลยเสียดาย
ปากกีเดิดโอ้
ตัวเบลอเลยอะ สองเซนครึ่งนี่กำลังดีนะเนี่ย
อืม
โอ้ยเจือกจุกเจือกอยู่
อ่ะโดดแล้วพี่น้องมาเนี่ย
ตอนนี้คิดว่าจะได้โดดออกมาอีก
เห็นปลาสอยแล้ว ฝนตกใส่มันก็ดีพี่น้องมันก็พอได้ปลาได้ บ่ตายอะนะบ่น้ำมันบ่แห้งครับ น้ำมามันก็ยังมีปลาหลายบาดนี่ ดีกว่ามันน้ำมันแห้งครับเข้าไปข้างใน คลองมันแห้งมันยังไงแต่มันก็สิยากยากละบาดนี่ อืม
โดดแล้วโอ้ยหมดเหลือสองตัว
โอ้
ไปอีกสอง
โอ้ต้องใส่สองเส้นเครื่องมาพี่น้องมันรอบหน้า
จริงอีหลี
อ่ะจากเอาพี่น้องยกเร็วว่าได้รุ่นนี้นะพี่น้องนี่
มีแต่รุ่นนี้ไหมนี่
รุ่นละ
เกล็ดเกิดคือจุยกระจุยกระจายงั้นนะ
ถือมองเขาบอกวันนี้มอง ช่วงนั้นเขามาลงมองอะพี่น้อง ลงค่ายนะ เดี๋ยวมันถือปลาใหญ่งามกับบ่ฮู้
เกล็ด จ้าเกล็ดกระจุยกระจายเลย
ดักเอานี่นะ อ่าปลาคอตัวนั้นกลับมาอีก
เบื่อ มันสิกามาอยู่บ่
ปลานี้เนี่ยปลากระโห ปลาดุก
ยอด สองเส้นครึ่งก็มีในกระเป๋า
บ่เป็นนะ เอาสิมันโดดไปโดด
แน่โดนแล้วโอ้ยเกือบ
เกือบเกือบเกือบ
ดีนะไต่ขอบอยู่ <laughs> โอ้ยตัวปลาไหม
ยืนให้มือลงไปเอ้ามือลงไปโดด งัดเอาโดดบานนี่ โดดอีกบ่ โดดอีกบ่
โดดแล้วโอ
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
้ สามตัวเลย อืมแต่อ่อนตัวปลา <laughs> แต่อ่อนคัก โอ้ใหญ่ดีแท้
เออว่าสิว่าเป็นปุ่มพี่น้อง มันว่าว่าอะไรนี่น้องหมดละ เห็นไหม
บักใหญ่นึง
อืม
สามเส้นก็ได้นี่จังสิ
โอ้ไปไปตัวไปแง่งหน่อยครับ ไปนี้
ตัวไม่ค่อยโตนะปลาขยง
อืม
ตัวเล็กคัก
ตัวใหญ่แค่เนี้ย ตัวหน่อยแค่
น้อยโพด
หรือตัวใหญ่มันออกมาจากปลาวะนี่
ปลาขยงอะนะ
บุบบับบุบบับอยู่ข้างหน้าพี่น้องเลยปลา
อืมปลาโตนุ่น ใส่ปลาใหญ่ไรงาประมาณนี้
ดักไปพี่น้องรอบละตัวสองตัวนะเอามันทันนะ
พยายามสิ
เออ
แบบนี้อ้าวมีมาเสย <laughs> คิดว่าไม่มีนะ
นี่ โอ้ปลาซิว
เบิร์ด
อ้าวพี่น้องมาแล้ว สองเส้นยังติดอยู่
ตัวเบลอเลยปลาซิวอะ โดดอีกแล้ว
โอ้โดดแล้ว โอ
โอ้เบา <laughs> อย่างงัดแรงสิเสียว
้ หัวเสียบ ดักเอารอบละตัวสองตัวเนาะ กระแง่มันคือบ่ได้เอาใจแท้มื้อนี้ปลากระแง่งนะมันคือมันตัวน้อยคักแท้มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ตัวปลา ปิ้งพี่น้องปิ้ง หรือลาบว่าซั่นครับพี่น้องนี่
หูด หูดซ้ายมันคืนให้มันสะดวกเนี่ยนะ
มาลาบมาปิ้งกันเลยฮะ ตัวใหญ่ๆข้าเดียวเลยพ่อโลพี่น้อง อืมนาน
นี่โดนอีกแล้ว
นาน บ่พลาดพี่น้องได้
ทุกรอบ
รอบโตๆนี่ละ
ปลาขยงปล่อยมาเถอะ
สิบรอบสิบเท่าไหร่สิบตัว แม่งติดอีกเบื่อนี่ มามา หน่อยนี่ก็ปักเจ็บคือกันนี่
ตายตัวเนาะ ตัวใหญ่กว่านี้ท่านี้ตัวเท่าหัวนิ้วโป้งมือฮะ
มันต้องไปปลากระแง่งโค้เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นนี้นะพี่น้องเนี่ย
น้อยหนึ่งอ่ะเนี่ย
อืม
ที่เดียว มันเป็นตากิน
โอ้ โอ้
สามตัวปื้ย
ยพี่น้องมาละ มันเป็นปลาใหญ่ ปลา เนี่ย
สาม
ปิ่งสามตัวอีพี่น้องเอ้ย
สามตัวทืดเดี๋ยวสั่นสะเทือนเลย
เออ โอ้ยปุ่นนะพี่น้องเอ้ย ปุ่นนะ
สองตัวนี้
สามเส้นสี่เส้น
สี่เซนอยู่
อืมอันที่มากับน้ำกันน้ำกันกับบ่หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
โอ้ตัวคือลายพลอยคือ ไปโดนยังมา
เดี๋ยวเขากัดมั้งสิไปง่ายๆ
โอ้โดนอีกแล้ว
โอ้โอ้
นี่ไปไทยนี่แม่นปะ คือปลาแก้มช้ำ
ปลาแกมซ่าพี่น้อง
เห็นหางมันนะนะ
เออ เกือบไปอีกแล้ว
นี่วิ่งแล้วนั่นเด้
โอ้
เห็นน้ำกระเพื่อมอยู่ <laughs> เห็นน้ำในยอมันกระเพื่อมอยู่ไง
ปลาสอยพี่น้อง นึกว่าสิบ่ติด ไป
เมื่อกี้ตั้งได้เห็นน้ำกระเพื่อมอยู่
อืมนี่นี่นึกว่ามันสิบ่มี นักอันนี้นะนี่
นักจอก
ยับมาอีกพี่น้อง ยับที่เดิน อยู่หันมันก็ติดเรื่อยๆอยู่พี่น้องดักเอาบางหัน โอ้
วางมาดี
กำลังขับอันนี้วะ
โอ้
นึกว่าสิบ่พอพี่น้อง ใส่หัวแข็ง
ใส่หัวแข็งปลาคุราม ไม่มีโดดเล้าใจมันพืชมองนั่นหรือเปล่า ลืมเลี้ยว นี
น่ี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพี่น้อง
เลยมองเลี้ยว
คือเก่าตัวงามๆคือเก่า โดดบ่
โดดแล้ว
ใส่หัวแข็งพี่น้อง
ตัว ถลอกปอกเปลือกอยู่
อืมจะเป็นหนังแบบนี้ถึก
เออ
แหเขาหรือมั้งถึกแหถึกม่องเขาพี่น้อง
เก็ดหลุดจะจุ้ยมาเนี่ย
อืม เจ็บเกิดไปหมดเลย ยังสิว่ายังโดดบ่ได้
โอ้โอ้
เอ้า อิหยังนะ
ปลาสอยไหม
ไปโดด
เออยังไม่ทันได้มาถึงยออยู่
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กลางยอก กำลังว่างไปกับโดดละ
อืม มายังไม่ถึงยอเลยไปล่ะ
ถ้ามีแห้งก่อนถ้ามีแห้งนะ <laughs> ขยับไปเรื่อยพี่น้องนี่ละรอเอานี่นะมันเนี่ย เอาหาอยากหากินไกลๆบ้านนี่นะฮะ หมองลูกเรามีแค่นี้นะพี่น้องเอาจอยนี่ละ
กระดึดไปแล้วกระดึดมาอยู่แถวนี้
อืม
โอ้โดนแล้ว
เอาเอาเอา
โอ้ย ปลาเค็งนะ
ปลาเค็ง
เบลอเลย
เออ ปลาเข็งไงพี่น้อง
มันอยู่หมองนี่ไหมปลา
<laughs> มันเกิดไปไปมาๆแล้วอยู่ในป่านี่แหละ คุณเลยพี่น้อง ปลาเข็ง <laughs> ทั้งพุ่นก็บ้วนดีพี่น้องหมดเลย
ข้างหน้าเดิน กลัวไปแล้วมันจะหนีเข้าป่าที่นะ
สิมีตัวหลงอยู่ละ
อืม
ดักเอา หาตัวเองมาลงมาเขาเนาะ หาพอปลาปากไง
<laughs>
ยกไปยกมาก็เศร้าหาพี่น้องขนาดแดดบ่ออกนี่มันนี่ อึมครึมอึมครึมครับเนี่ย
อืม ออกให้แน่จักหน่อย
ตากปลาแห้งไว้พี่น้อง
ตากปลาไว้
แต่มันเริ่มฝนมาแล้วครับพี่น้องบ้านปลาแห้งคือสิเฮ็ดยากเด้อล่ะ
อืม
ฝนเริ่มตกแล้ว
ปลาตากแดดคือจะไม่ค่อยนี่นะ โอ้โดดแล้วโดดแล้ว
เอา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  เอา
เอ้า ยังโดดไปอีก โดดหาคนซ้ำนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันตัวใหญ่ตัวยังคักพี่น้องเลย
ก็วางเอียงไปทางโน้นน่ะปลาอยู่เออ ขยับมาอีกไม่ได้ปะ
มาล่าพี่น้องเอ้ยมาล่า
ขยับมายืนมองนี่ โอ้โดดอีกแล้ว
เอา โอ้ยหนักอันนี้พี่น้องเอ้ย
นักอันนี้ละ ผักอีวา เธอเออโยนมาบนนี่
เอ้า หลายแฮะ
อ้าวปลานี้มันโดดด้วยเหรอ
ฮะ
ปลาคุยลามมันโดดด้วยเหรอ
ใส่หัวแข็งนี่
บ่
อืม
เรียกปลาคุยลาม
มันก็ มันปลาคุยล่ามเลย ใส่หัวแข็ง
อืมอืมอืม อืมตาย เอา
กี่เดือดพี่น้อง เมื่อยพี่น้อง หายใจไม่ทั่วท้อง แบกย่อมาเนี่ย
อยากจะว่าตั้งแต่โค้งนู้น <laughs> โค้งนู้นนู่นนะ เลาะริมมาเลย
มัน ยืนยากนะพี่น้อง
เดินยากด้วย มันลื่น
กินแล้วก็ยืนที่ไปหมกนี่ว่าอยู่ดีไม่แห้งไป คลองข้างบ้านงามๆไหม
ฮะ
คลองข้างบ้านงามๆไหม
ตรงไหนคะ อ๋อหลังนู้นน่ะนะ
สามแยกเดียวซ้ายไปทาง
อืม
โอ้โห
โอ้โห โอ้โดดแล้วโอ้ยไปสักตัวหนึ่ง
ไปอีก มันได้ค้างงานอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวจึงจึง
อ่าตัวเดียว
มาเป็นฝูงเลย
อืม
สามสี่ก็ยังดีอ่ะ
อืม
อืม
ใครยังเหลือหายพี่น้อง โดดไปตั้งแต่ว่าง
วางปุ๊บโดดปั๊บอ่ะ
อืม
สามตัวซ้อนเลย
ปลามันตัวใหญ่นะครับเอาซ่อนมันอยู่
นุ่น วางยอได้ไหมนะมองเลย
บ่ได้ละ หก น้ำน้อยไปกับมันกันนี้เข้าไป
ปลาใหญ่ไล่งับปลาน้อยออกมา
อืม โคหน่อยไป
เอ็นโค
จะปลากี่เดือดบ่หมองนี่
ปลาสร้อยโดดไปแล้ว โดดตั้งแต่วางแล้วไง ไม่กลับมาบ่
อ่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา โอ
โอ้โดดแล้วไปสั้นหนึ่ง
้ย ไปหนึ่งพี่น้อง แต่สมมันบ่วนดีอยู่หมองนี้
เรามามันงัดงับกิ่งไม้จงแรงจงแรง
เออ ปลาซิวเต็มอยู่พี่น้องพุ่นนะมองพุ่นยังไง
ขึ้นหัวเต็มมือนู้น
อืม
ปลาซิวไหม
ปลาซิว
ยอปลาซิวนี่คือจะปลาเหลือแล้วเนี่ย
เส้นหนึ่งเป็นปุ่มเลยพี่น้อง เส้นสามก็อยู่เห็นไหม
อยู่ตัวไม่โตอ่ะ
ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องปลาซิว
เอามาลองเอาไม้อันนี้เสียบเลยพอได้ปะข้างหลังนี่ไหมมันจะยาวกว่าไหม นี่นี่
สู่มันสู่เจ้า
ป่ะ
บ่ละบ่ละ ปลาซิวทั้งนั้นเลยพี่น้องเลย
อืมปลาซิวไหมนุ่น แดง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 ว่ายนี่
อืม โอ้ปลาสอย
โดนอีกแล้ว บืดลูกปลากระเดียด
ปลาขี้เดือยพี่น้องเอ้ย
ลูกไหม ปืน
พอดีหน้าฝนมานี่ไง โอ้ยปลาขี้เดือด
ลูกปลากีเดิด
หลายครับ เอ้าแดดออกแล้วพี่น้องมา
แดดคือว่าเป็นตาเลยแดดเหมือนแดดฝนน่ะ
แดดฝนนะพี่น้อง นี
นี่
่
ปลากี่เดินหลายแท้มามองนี่
โอ้โห
แต่ตัวน้อยๆ
แต่มันตัวน้อย
ตัวเท่านิ้วก้อยนี่ไหม
หน่อยแห้งพี่น้องเลย เอาไปเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ ตากส่งไปให้ก็บ่ได้อีก
โคตร
หน่อยครับ
กินยังมันเหรอ
ไปไปให้ก่อน เดี๋ยวเขามาเอา เก็บเอาพี่น้องปลากี่เดือด ว่างปุ๊บมันกระโดดพี่น้องปลาสอย
อืม วางปุ๊บโดดปั๊บ
โอ้ยพี่น้อง
นี่ปลาซิวไหมนุ่น ขาวมืดไป
อืม เขาย่อวะปลาซิว
ใครอยากได้ปลาซิวมา
<laughs> พอดีอูพี่น้อง
ใครอยากได้ปลาซิวมายกด้วยนี่
อูหรือมกก็ได้ครับตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งสองเส้นมันสิติดบ่ ยังอยู่เลยเด้อพี่น้อง
มันติดอยู่ดิล่ะหัวเสียบมัน
อืมติดอยู่ ตัวใหญ่ก็ติด ตัวน้อยก็คู่ไป เงียบไปเนาะพี่น้องมันปลาสวย
กลับมาทีเงียบเลย
กลับมาเงียบไปพี่น้องมัน รอจะพูดครับกลับมาหมองเก้าหมองพอประคอพี่น้อง ตัวหน่อยครับไป ปลาซิวแบบบุบบับบุบบับมันจะปลาสอยมันหายไปเลยพี่น้อง ยกกลับมาได้บ่ บ่กี่ตัว เดี๋ยวมันพอแดดแบบนี้เลยวันนี้เขาป้าเขาดงไปหมดเลย
อืมขึ้นเช้าเช้า
อ่า สวยๆมาหายไปเลย พอจะรู้ปลากี่เดือดแล้วเนี่ย
เงียบ
เงียบพี่น้อง ปลาซิวยังติดอยู่
วางโดนๆนี่
ไปแค่ข้างเลยสิครับพี่น้องมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยครับเนี่ยเดี๋ยวยังคอยเบิ้งสรุปผลปลาครับผม ผลงานมันนี่พี่น้อง โอ้ยตัวปลาเนี่ยพี่น้องนะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมีตัวงามปลาขาวเฮาปลาสอยบานเฮาเนี่ยครับ ปิงครับหรือว่า ลาบพี่น้องโอ้ยข้าวเหนียวเนาะผักตุ๋ยบานนี่ แซ่บขนาดนี้เป็นปลาขี้เดือดพี่น้อง ยกไปยกมันบ่ติดครับก็เลยกลับกันพี่น้อง โดนๆติดเถื่อนนะ <laughs> ก็เลยกลับครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพรคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม